เงินสนับสนุน 40% จากรัฐบาลสำหรับธุรกิจโรงแรมเนื่องจากมาตรการโควิด -19 เนี่ยปัญหาก็คือว่าผู้ประกอบการโรงแรมถามว่ารายได้ที่ได้รับจากภาครัฐเนี่ยต้องนำมายื่นเสียภาษีหรือไม่ รัฐบาลต้องการให้โรงแรมเนี่ยนะครับมีรายได้เหมือนก่อนเกิดวิกฤตก็เลยให้เงินสนับสนุน 40% จากราคาห้องพักสำหรับผู้ที่เข้าพักนะครับเพื่อให้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยดำเนินต่อไปได้ปัญหาก็คือว่าผู้ประกอบการโรงแรมถามว่ารายได้ที่ได้รับจากภาครัฐเนี่ยต้องนำมายื่นเสียภาษีหรือไม่ ก็จะดู 2 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลสมมุติว่าห้องพัก 1,000 บาทเนี่ยผู้เข้าพักจะจ่ายเพียง 600 บาท ส่วน 400 บาทเนี่ยรัฐบาลจะสนับสนุน ดังนั้นโรงแรมจึงต้องรับรู้รายได้ทั้ง 1,000 บาท เพราะแม้ว่าจะได้รับจากรัฐก็ยังเป็นรายได้อยู่ดี นั่นคือประเด็นของภาษีเงินได้นิติบุคคล ส่วนประเด็นในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เนื่องจากธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจให้บริการจุดความรับผิดหรือว่า tax point เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีการชำระค่าบริการ เว้นแต่มีการออกใบกำกับภาษี หรือมีการนำบริการนั้นไปใช้ ดังนั้นธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะครับเมื่อผู้เข้าพักจ่ายชำระเงินจึงต้องออกใบกำกับภาษีทันที จากมาตรการดังกล่าวนะครับผมจะยกตัวอย่างว่าเช่นนายจอมเนี่ยเข้าพักโรงแรมเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2563 นายจอมปกติต้องจ่ายค่าโรงแรม 1,000 บาท แต่นายจอมจ่ายเพียง 600 บาท โรงแรมจึงต้องออกใบกำกับภาษี 600 บาท บวก VAT 7% 42 บาท นั่นคือ tax point ที่โรงแรมจะต้องมีการออกใบกำกับภาษีให้นายจอม เว้นแต่ว่าโรงแรมเนี่ยได้ออกใบกำกับภาษีทั้ง 1,000 บาท เพราะคิดว่ายังไงก็ได้รับอยู่แล้วจากภาครัฐนะครับโรงแรมก็สามารถที่จะออกใบกำกับภาษี 1,000 บาท แล้วออกภาษีมูลค่าเพิ่ม 70 บาทได้ทันทีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากโรงแรมเลือกว่าจะนำส่งภาษีขายเนี่ยก็ต่อเมื่อได้รับค่าบริการสนับสนุนที่เหลือจากภาครัฐอีก 40% เนี่ยโรงแรมก็สามารถกระทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเป็นการลดภาระ 7% ที่ผู้ประกอบการจะต้องนำส่งก่อนเนี่ยให้ภาครัฐเนี่ยนำเงินอุดหนุนเนี่ยให้โรงแรมก่อนแล้วถึงจะเรียกเก็บ 7% ก็จะได้ไม่ต้องสำรองในเรื่องของภาษีขายไปก่อน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้ประกอบการก็มี 2 ทางเลือก ทางเลือกแรกก็คือออกใบกำกับภาษีทันที 600 บาท และคูณ 7% แล้วไปออกอีก 400 บาท เมื่อรัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุน ก็จะช่วยในเรื่องของผู้ประกอบการไม่ต้องสำรองในเรื่องของภาษีขายไปก่อน หรือกรณีที่ 2 ออกใบกำกับภาษีทันที 1,000 บาท และวันที่ออกใบกำกับภาษีเนี่ยก็ยังคงต้องออกชื่อของผู้เข้าพักอยู่ดีนะครับไม่ใช่ออกใบกำกับภาษีให้กับภาครัฐนะครับนี่ก็คือแก้ไขปัญหาหรือข้อสงสัยสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมได้ครับ